สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ford ปังปุริเย่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมเบียร์นะครับ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมเป็นโชว์รูมที่ขายรถยนต์ Ford เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยถึง ห้า ปีซ้อนเลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นการส่งมอบที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ จังหวัดสงขลานะครับเป็นรถของพี่วสันต์นะครับผมเป็นรุ่น Ford Ranger XLT สี่ประตูเกียร์อัตโนมัตินะครับผมราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับผมชุดแต่งที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมออกให้ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมก็ชุดนี้นะครับผมเป็นชุดที่กำลังนิยมนะครับผมเป็นแต่งแบบ F หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะครับทรงอเมริกานะครับผมล้อ ยี่สิบ เดี๋ยวไปดูกันนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ด้านหน้านะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผมเบียร์ custom ให้ใหม่เลยนะครับผมยกกระจังหน้าเดิมเนี่ยออกไปเลยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ชายกันชนใหม่นะครับผมไฟหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมกระจังหน้าเนี่ยทำเป็นสีดำด้านนะครับคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับทำสีได้เลยนะครับผมไฟ แอล อี ดี ก็มีทั้งสีขาวและสีส้มนะครับผมเลือกได้เพราะฉะนั้นกระจังหน้าแบบนี้นะครับกระจังขนาดใหญ่เนี่ยจะระบายความร้อนได้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม ชายกันชนด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะมีทำสีบลอนด์ก็ได้นะครับทำสีดำด้านก็ได้นะครับผม ไฟหน้าก็ใส่คีบมัดแตงนะครับสามขีดให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่วงแหวนโปรเจคเตอร์เนี่ยก็ทำเป็นวงแหวน ให้ด้วยนะครับผมครอบให้ด้วยแล้วก็ทำเป็น Red Devil นะครับผมเป็น Devil Eye สีแดงให้ด้วยแล้วก็มีไฟ daylight นะครับผมเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวทั้งหมดเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับโป่งด้านข้างเนี่ย อันนี้บีก็ custom ใหม่นะครับผมอันนี้ก็ทำเป็น wide body นะครับผมเพราะฉะนั้นสเปคเนี้ยจะเท่ากับ Ford Ranger Raptor เลยนะครับผมก็สำหรับคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าที่กำลังแบบ คิดว่าอยากได้ body ที่ใกล้เคียงและราคาไม่ได้แตะถึงล้านเจ็ดเนี่ยก็สามารถเอาตัวนี้ไปทำได้นะครับผม พร้อมกับชุดโป่งข้างนะครับผมเป็นตัวแบบ Ranger Raptor เลยนะครับ ครีบด้านข้างเหมือนกันหมดเลยนะครับผม วัสดุเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับผม ล้อแม็กเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผม ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับผมก็ มาดูด้านข้างกันนะครับผมมัน มันจะยื่นออกจากตัวบอดี้รถนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นทรงอเมริกันสวยงามนะครับผมยางเนี่ยเป็นขนาด สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผม ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่เลยนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนปีกนกนะครับเป็นของ Profender ให้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นการให้ตัวของปีกนกเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ กันสาดข้างฟิล์มเซรามิกนะครับผมเบ้ารองกันมือให้ครบเลยนะครับผม แล้วก็โป่งด้านหลังนะครับผมมีครบเลย ด้านท้ายนะครับผมไฟจากไฟหลอดไส้เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ มีทั้งไฟถอยนะครับผมไฟขอทางครบเลยนะครับผมทำรมดำให้ด้วย กันชนกันชนท้ายเหล็กนะครับผมเป็นของแบรนด์ ที ที เอ็น Hyper Sport นะครับผมเซ็นเซอร์จากตัวโรงงานก็มีนะครับไม่ได้ถอดไปไหนก็ใส่มาให้พร้อมกับไฟถอยตรงกันชนเหล็กให้ด้วยนะครับ ข้อฝาหลังนะครับให้มันรับกับตัว wide body นะครับผมก็ติดตั้งได้ทำสีได้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่สปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับผม ก็ ที่เห็นทั้งหมดนะครับผม เป็นการตกแต่งแบบเบียร์ออกให้นะครับผมคุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยนะครับผมจ่ายเพียงเงินดาวน์เท่านั้นนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับในกลุ่มลูกค้า Ford นะครับผมสำหรับลูกค้าหรือคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังสนใจรถยนต์ Ford นะครับผมก็สามารถทักหาเบียร์ได้โดยตรงเลยนะครับผมเดี๋ยวเบียร์จะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะไปส่งมอบกับพี่วสันต์กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าการส่งมอบเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมไปแล้วครับผมไปเจอกัน อี พี หน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวไปส่งมอบกับลูกค้าท่านไหนอีกนะครับผมคอยติดตามนะครับผมกดกระดิ่งสั่นเตือนไว้นะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ